สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับห้องเรียนคุณครูออนอีกแล้ว วันนี้คุณครูออนมีเรื่องอะไรมานำเสนอไปชมกันค่ะ สัปดาห์นี้เรามีวันสำคัญนะคะ เด็กๆทายดูสิคะว่าวันอะไร ถูกต้องค่ะ วันแม่ วันแม่ตรงกับวันที่ สิบสอง สิงหาคมของทุกปี มีสัญลักษณ์เป็นดอกมะลินะคะ ดอกมะลิสีขาว ที่สำคัญยังตรงกับวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงด้วยนะคะ วันนี้ครูออนก็เลยจะมาชวนเด็กๆทำการ์ดวันแม่กันค่ะ อุปกรณ์ หนึ่ง กระดาษ สอง กรรไกร สาม สีและ สี่ กาวค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ขั้นตอนแรกเรามาเตรียมการ์ดก่อนนะคะ กระดาษแผ่นแรกของเรา เราก็นำมาพับครึ่ง โดยการที่ทำให้ด้านนี้เสมอกันนะคะ แล้วเราก็รูดฝั่งนี้ เราก็ได้การ์ดที่สามารถเปิดได้แล้วค่ะ เห็นไหมคะ เสร็จแล้วเราก็เก็บไว้ก่อน แผ่นที่สองนะคะ เราจะนำมุมนี้นะคะ ให้มาเสมอกับมุมนี้นะคะ เราถึงจะได้กระดาษสี่เหลี่ยมตอน แล้วก็พับแบบนี้ เด็กๆเห็นไหมคะ ฝั่งนี้จะแหลมแบบนี้เลย แล้วก็ให้ฝั่งนี้กระดาษเสมอกันแล้วเราก็ลูดลงไป เราจะไม่ต้องการส่วนที่เหลือตรงนี้ก็ใช้กรรไกรตัดออกเลย
แบบนี้นะคะ
เสร็จแล้ว ถ้าเกิดว่าเราใช้แบบนี้นะมันจะใหญ่เกินไป เราก็พับอีกหนึ่งรอบค่ะ เห็นไหมคะ จะได้กระดาษรูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วทำยังไงต่อนะคะ เรากลับด้านมัน แบบนี้ แล้วเราก็พับครึ่งค่ะพับครึ่งให้เราเห็นรอยตรงกลางแบบนี้นะคะ แล้วเราก็พับฝั่งนี้เข้ามาหากัน อ่า ระหว่างนี้ผู้ปกครองก็สามารถช่วยเด็กๆพับได้นะคะ เพราะว่ามือของเด็กๆอาจจะยังแข็งแรงไม่พอที่จะสามารถพับกระดาษอันนี้ได้ อ่ะ เสร็จแล้วค่ะ
แล้วเราทำยังไง เรากลับหลังค่ะ แล้วเราก็ทากาวลงไปบริเวณนี้ จะเป็นกาวแท่งแบบนี้หรือกาวน้ำก็ได้นะคะ อะไรก็ได้ที่สามารถทำให้มันสามารถยึดติดกับแผ่นการ์ด
ของเราได้ อันนี้คือแผ่นการ์ดของเรานะ เสร็จแล้วเราก็เอามาติดไว้ตรงกลางเลย แล้วเราก็ติดตรงนี้ด้วยนะคะ อันนี้จะได้ไม่อ้าออกมาเนาะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ถ้าอันนี้อ้าอีกเราก็ติด ผู้ปกครองสามารถใช้กระดาษแผ่นเล็กกว่านี้ได้นะคะ ก็จะง่ายขึ้น ต่อมาเราก็จะตกแต่งในการวาดก้านของดอกไม้ แล้วก็วาดใบเราก็จะได้การ์ดน่ารักน่ารักแบบนี้แล้วนะคะ เสร็จแล้วพอเปิดด้านในเข้ามาเนี่ย เราจะมอบให้ใคร เราจะมอบให้คุณแม่ของเราใช่ไหมคะ เราก็เขียนไปสักนิดนึงเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ การ์ดง่ายๆแบบนี้เอาไว้มอบให้คุณแม่ หรือใครอยู่กับคุณย่าคุณยายก็สามารถมอบให้ได้นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูออนต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ